คนที่ทำให้ข้าวเสียชื่อจริงๆคือนักการเมืองเพราะค้าข้าวรายใหญ่รวมทั้งเซอร์เวเยอร์รมทั้งเจ้าของคังหรือแม้แต่เจ้าของโรงสีเพราะพวกนี้รวมหัวกันทุจริตพปแน้วครับวันนี้19พเก้าพฤายนปี67เจ็นะ่ะมัน่าเชื่อเลยว,ว่าผ่านมาสิกว่าปียังมีขบวนการพยายามที่จะฟอกขาวโกงการรับจำนำข้าว ก่อนที่จะพูดต่อนะครับขอพี่น้องฟังคลิปสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะนี่คือคลิปเก่าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวตัวนี้ท่านประธานขณะนี้ข้าวนี้อยู่ในกระงรัฐบาลท่านประธานผมเปจอให้ท่านประธานดูขอกองโค้ดนะท่านประธานดูนะครับท่านท่านประธานครับผมเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่วันที่7กุมภาพันธ์ปี56ซึ่งผมได้ข้าวสารกระสอบหนึ่งจากจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไปเจาะเพื่อ มอบข้าวสารกระสอบใ,ให้รัฐบาลไปดําเนินการตรวจสอบโครงการรัฐนําข้าวว่ามันมีการทุจริตกลางน้ํานั่นคือการเอาเข้าวไม่ได้มาตรฐานไปเก็บในโกดังรัฐบาลพน้องเช่นไหมครับว่าเหตุการณ์ล่าสุดวันที่18พฤจิการที่ผ่านมามีม็อบที่อ้างว่าตัวเองเป็นชาวนาไปยื่นเรื่องต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินโดยอ้างว่าผมเอาเข้าวที่ไปเจาะในสภาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วทําให้ข้าวของจังหวัดสุรินเสียหาย สิ่งที่ผมแปลกใจมากคือวันนั้นตอนที่ผมเจาะกระสอบข้าวผมท้ารัฐบาลขุนจริกให้ไปตรวจโกดังข้าวร่วมกันปรากฏว่ารัฐบาลไม่กล้าไม่มีครราบคาท้าและล่อให้เลือกมันเงียบไปจนทั้งวันนี้ใครก็ไม่รู้มาบ่งบอกว่าข้าวในโกดังเกดสุรินยังครบแล้วผมเอาข้าวกระสอบนั้นมาได้อย่างไรพร้อมเรียกร้องให้ผมเปิดเผยว่าเอาข้าวกระสอบนั้นมาได้ยังไงเพราะวันนั้นข้าวมันครบเขาออางไอย่างไน,นและเรียกร้องให้ผมขอโทษถ้าในเมื่อพวกท่านอยากทราบรายละเอียดผมจะเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ตอนนั้นอย่างที่ว่าเกือบสิบสองปีมาแล้วผมอ้างเพียงแต่ว่าผมได้รับข้ามไปจากพี่น้องชาวนาผมอ้างแต่นั้นเพราะผมจะต้องปกป้องแหล่งข่าวของผมเกรงอันตรายแต่ผ่านมาสิบสองปีผมเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะซาซาไปและผมได้ฟังว่าวันนั้นพี่น้องชาวนานคนนี้โทรศัพท์มาหาผมแล้วเขาบอกว่าเขาสนิทกับคนที่ขับรถส่งข้าวเข้าไปในคังหรือโกดังรัฐบาล ขาได้มีการพูดคุยกันเขาเชื่อว่ามันโกงเยอะมากมันแทนที่จะเอาข้าวขาวหอมมะลิอย่างดีไปเก็บในโกดังกับเอาข้าวเหลืองมีกลิ่นหืนไปเก็บในโกดังพี่น้องชนะท่านนี้ประสานผมและประสานกับคนขับรถและเขาอ้างว่าเดี๋ยวจะนัดแน่วันเวลาที่รถคันนี้จะข้าวเอาเข้าวไปส่งในโกดังรัฐบาลหลังจากที่มีการนัดหมายแล้วเนี่ยผมส่งคนขับรถไปทีมทีมรถที่ขนข้าวก็ประสานกับคนขับรถผม เขาอ้างว่าเขาจะถีบกระสอบข้าวลงข้างทางก่องรถคันนี้เอาข้าวไปส่งในคลังหลังจากนั้นล้วก็มีการนัดแนะเวลานัดแนะจุดเป้าหมายเพื่อเอาข้าวกระสอบนี้เข้ามาในกรุงเทพเมื่อผมได้เข้าได้ข้าวกระสอบนี้เข้ามาในกรุงเทพด้วยหลักการคือเราต้องการไปยื่ยนานายกรัฐมนตรีเพื่อให้เขารับรู้ว่ามันโกงกันเยอะมากจนชาวนาคนขับรถเองก็ยังทนไม่ได้ผมก็ปรึกษากับเพื่อนสอสอเอ๊ะเอาไงดีทุกคนบอกว่าเอ๊ะอย่าไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเลย เอาไปอภิปรายในสภาดีกว่าไปยื่นกระทูสดเจาะให้ประชาชนได้เห็นและเอาข้าวกระสอบเนี่ยมอบให้กับประธานสภาพเพื่อส่งต่อให้กับนายกลมเตีนี่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและอย่างที่ว่ามาถึงเมื่อวานเนี่ยวันที่18พฤศพิจิกาพี่น้องชาวนาอ้างว่าผมทําให้เขาเสียชื่อผมอยากจะย้ํานะครับพี่น้องคนที่ทําให้ข้าวเสียชื่อจริงๆคือนักการเมือง เพราะค้าข้าวรายใหญ่รวมทั้งเซอร์เวเยอร์รวมทั้งเจ้าของคังหรือแม้แต่เจ้าของโรงสีเพราะพวกนี้รวมหัวกันทุจริตสาหรับตัวผมเองเนี่ยผมตั้งใจที่เอาข้อเท็จจริงการทุจริตในโครงการรัฐจะนำค่ามาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนร้รับราตดังนั้นบอกพี่น้องชาวนาน,นะครับว่าวันนี้ไอ้พวกทุจริตรือโกงทั้งหลายถูกสารดีการนัากการเมืองตัดสินว่าทุจริตทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำหลายคนติดคุกไปแล้วครับ และผมย้ำนะครับจุดยืนผมยืนเคียงข้างพี่นอ้องชาวนาผมจะช่วยพี่นอ้องชาวนาในการเรียกร้องปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือกเพื่อให้ราคาข้าวเปลือกมันเป็นธรรมมากกว่านี้ไม่ใช่ปล่อยให้พี่นอ้องชาวนาต้องลำบ,บากและบอกไปยังไอ้คนที่เขียนบทเพื่อฟอกข่าวโครงการจะนำข้าวมันไม่มีทางที่จะฟอกขาวโครงการที่ได้เลยเพราะมันสกปรกเกินไปครับ